Good morning สวัสดีพี่น้องยามมื้อเช้านะครับ เช้าที่ไทยแต่ว่าที่อื่นอาจจะดึกแล้วต่างประเทศหรือเปล่าไม่รู้นะครับ พี่น้องนี่เตยล่าแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เตยล่าแล้วอุ้ยไปนอนใส่เอื้อย
มันบ้านแม่ มันไม่รู้
โคราช
แม่น
เหมยไปนอนไหนอะเหมยเหมยสิกลับบ้าน
วันนี้ว่างหนึ่งวันเป็นวันเดินทางเจ็ดร้อยกิโลไปถึงกรุงเทพ
จะไม่ถามสักคำว่าให้ช่วยถือไหม แต่ให้น้องแบบถือเอง อยากให้น้องเข้มแข็งแล้วก็แข็งแรง
เอ่อตอนนี้เพลงเราเนาะเราร้องสี่คนตอนนี้เราตัดสูตรไปแล้วหนึ่งหนึ่งชุด
เออ ใช่ตัดไปแล้วนะหนึ่ง
เราอยากมีชุดไว้เปลี่ยน
แต่ว่าเรามีงานทุกวัน
ใช่เราก็เลยอยาก
สองร้อยกว่างาน
เราเราอยากเปลี่ยนบ้าง
เราไม่อยากให้ชุดกุย อยากเปลี่ยนบ้าง ตอนเนี้ยทุกคนพี่น้องคือแบบว่าตอนนี้เองอะไปเห็นชุดหนึ่งก็เลยพาไปคุยกับน้อง เป็นชุดขาวดำ
ขาวดำ
มันไม่ใช่ว่าเป็นสีขาวดำนะ แต่แบบว่ามันเป็นมันเป็นแจ็คเก็ตสีขาวแล้วก็แบบเป็นตัวกางเกงสีดำนี่แหละแต่ว่าอ่าเสื้อข้างในเราจะใส่ดำหรือว่าขาวก็ได้เนาะสวยมากเลยแบบมันขึ้นไฟมาก
เรารอผู้สนับสนุนใจดีนะครับ
ทางบักกว้างบักขวาง
โอ้ย ได้ข่าวว่าบ้านต้นน้ำจะตัดให้ทั้งสองคนเลย
อ๋อเหรอ
ใช่เป็นแบบ
น่าจะใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นชุดคู่พี่น้อง
ได้ได้ได้
ว่าอย่างนี้แหละ
มูนินมูตา
เดี๋ยวพี่โทรถามแป๊บหนึ่งฮัลโหลบ้านต้นน้ำหรอ โอเคครับอ๋ออ๋ออ๋อตัดให้อะไรไหมตกลงแล้วเขาตกลงแล้ว
ไม่แพงครับตกอยู่ที่สี่พันบาท
ตัวละ
ตัวละ
อ่า
ชุดละขาดเหลือเดี๋ยวเราเพิ่มเอง
ใช่
เพราะเราอยากมีเราอยากมีหลายๆชุดไว้ใส่
<laughs> มันไม่ใช่แค่ว่าเราได้ใส่หลายชุดนะ แล้วก็แบบว่าคนดูก็จะไม่ได้ไม่ได้เบื่อ
ไม่ได้เบื่อไม่ได้เบื่อ
แบบเหมือนเข้ามาดูไลฟ์สดเอออุ้ยนั่นดิน้องมันเปลี่ยนสูตรอีกแล้วมันได้สูตรใหม่อะไรอย่างงี้ อืม เข้าแล้วนะเนี่ย อันนี้คือชุดเข้าแล้วนะ
ชุดพยาบาล
ชุดสีขาว
ชุดชุดสีขาวไง
อ๋อ ว่าเป็นบุรุษพยาบาล
พยาบาลสาว โอ้ยมันเป็นสูตรอันสองพี่น้องเขา
บ่
เออ สนับสนุนโดย
หางมีหางป่าอยู่บ่
มี
อ๋อบ่ติดเพชรเหลี่ยมเนาะ
หางผักกาด
ไม่เวอร์
โอเค
ไม่ใช่เรา ไม่ยิ่งใหญ่เราไม่ทำ
เดี๋ยวจะตัดแบบเต้าหยองเลยของเต้าหยองสวยนะชุดนั้นน่ะ
ชุดสีไหน
สีขาวที่หนูส่งให้ดูน่ะที่มันเป็นทองอ่ะ
อ๋อ ที่เอาไปนั่นนะตอนพี่เจออีกชุดหนึ่งของเต้าหยอง มันเป็นชุดเอวลอย
ซุ่มมันเป็นซุ่มธรรมดาดิซุ่มขังสร้าง
เออ โอ๊ย นี่ แต่ว่านี่อยากตัดเอวลอยนะแล้ว
โอ้
โอ้
นี่อยาก
เมื่อกี้โผล่
นี่ก็อยากตัดแต่ว่าสะดือดำ
เออ
เมื่อกี้โผล่เนี่ย
ไม่แล้วก็ใส่เป็นแบบ เป็นเสื้อกากเพชรข้างในไง เป็นเสื้อเพชรข้างในไงเก่า
โอ้ยแต่ว่านี่สะดือดำ โจ
โอเคนี่ได้อยู่สะดือนี่ได้อยู่
ไปไว้เจอกันเดี๋ยวกลับไปนอนก่อน
อันไหน เสียงแม่บอกยังเขาพูดหน่อยหน่อยนึง
โนโนโน เขาไม่เรียกว่าสวยลูกเขาเรียกว่ามาด
บูลลี่ บูลลี่นะ ไม่อาบน้ำหรอ
รถพ่วงไปเอาของไปเก็บ
อ๋อ
เจอกัน
ไม่เห็นถ่ายคลิปเลย
ที่ไม่ได้ถ่ายเพราะว่า มัน
เพราะว่า
ไม่มัน
มันยุ่งใช่ไหม
มันยุ่งมากบ่แม่นว่าอั่นแบบว่าเอาเอาเหตุผลมาอ้างหรอกแต่ว่าเราอยากเฮ็ดงานหม้องนี้ให้มันดีก่อนเพราะว่าวิ่งแล่นเต้นน่ะคือแบบ เอกก็เห็นอืม
เออเห็น
เหนื่อยมาก
มันน่าจะเหนื่อยมาก
เหนื่อยมากพู้นล่ะรอให้มันลงตัวก่อนจั่งซี้แบบว่า
เออพี่น้องอย่าเพิ่งหายไปไหนนะเดี๋ยวรอช่องพี่แอนก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวจะกลับมาถ่ายใหม่
เฮ็ดยามใดก็ได้ เดี๋ยวกลับมาถ่ายพี่น้องให้มันลงตัวก่อนตอนนี้คือแบบเอาหน้างานให้มันดีที่สุดก่อน
เออให้เอาทีละอย่างก่อน
แม่นค่ะ เดี๋ยวกลับมาถ่ายเดี๋ยวกลับมาถ่าย
<laughs> บ๊ายบาย
สองตัวมันเช้าน่ะตายไปทัว
อะไรเนี่ย
ยืนเฮ็ดลายไปทัวมันเอาเขตอันตรายไปไว้หน้าล็อกข่อยนี่
ไหน
นี่ มันเอาไปไว้หน้าล็อกห้องปาก
อุ้ยเขาคือวางสั้น
ห้องเสื้อ
หันหน้ามาใหม่กันน่ะ <laughs>
ไม่โอเคเลยทำไมต้องทำแบบนี้
ทำไมต้องแกล้งเนาะ
นี่ไม่โอเคเลย
สวยสวยแล้ว
ทำไมต้องทำแบบนี้นี่ไม่โอเค หรือยังไงชอบบูลลี่กันหรอหรือยังไง
ไม่เอาไม่เอาโอเอ ไปเสกสั่งหรือยัง
ไม่
วันนี้ไม่เสกสั่งเหรอ
นี่ นี่ขอฝากถึงพระเอกโชคนะคะนี่ไม่โอเค นี่ขอฝาก เอฟ ซี ทุกคนไปกด อะไรเขากดว่าอะไรนะเขากด ระงับช่องนะ นี่จะไประงับเองใช่เลิกติดตาม
เลิกติดตามเหรอ
นี่จะระงับทุกอย่างนี่จะเปิดโปง
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรจะพูดหรือเปล่า
เขตอันตรายนะ
นี่คือเขตอันตรายนะอย่าเข้าใกล้นะ
สัตว์ป่าออกนะคะ
เดี๋ยว มาเก็บของช่วยกู
อะไรนะ
มีป่า
ก่อน เอาของไปไว้แล้วมาเก็บของช่วยกูก่อน
<laughs> อีกครั้งหนึ่ง
หมีค่ะ
หมี <laughs> คือหมีปลาเตี่ยโอ้ยว่าบาป
หมีป่าออก
มีเพลงเปิดตัวนะคะเอาไหมเอามาเอามา
นักอยู่บ่ สู้ๆเด้อ อะไรมีอะไรจะพูด อ่า
อย่าเข้ามานะ
<laughs>
อย่าเข้ามานะเห็นไหมนี่
ห้ามเข้าเหรอ
เป็นอันตราย วันนี้ฉันงดแม่มาก่อนได้ยินไปละหยุด
อันนี้คือบรรยากาศหลังเต้ยลานะครับพี่น้อง
เฮ้ยนั่งเงียบสุดจะได้
ไปเดี๋ยวเราเดินทาง <coughs> โอ้ท่านี่คือมันคือเจ้ามันจะเอาล่างตันเบิดแล้วบ่ ห้องสิไป หาอัน รถก่อน วันนี้คือรถจอดไกลนะครับ วันนี้รถจอดไกลมากเลยนู่นนั้น พี่หอม เก็บของแล้ว เออเออเอออุ้ยทำดีทำดีมาก พี่หอมนี่คือเป็นแบบเป็นคนกางเต็นท์ของเอกแล้วก็เป็นคนดูแลเอกนะครับ นี่อันนี้แดนเซอร์ที่พากันขนล่างม้อยนี่ แล้วเขาก็จะมีเป็นเวร เวรประจำวันก็จะมายกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นมาเป็นเวรผู้ใดผู้หนึ่งก็ยกขึ้น แต่ว่าทุกคนต้องยกของตัวเองไว้ตรงนี้ เพื่อให้เวรประจำวันยกขึ้นอิหยัง <laughs> หมอลำยังกะเว้นอาจจะว่าคืนยังกะคืนนะพี่น้องอันมันแจ้งแล้วเนาะ นี่เตยลาแล้วนะครับ บรรยากาศพี่น้องนี่บรรยากาศ หลังเตยล่าอันนี้อยู่ที่ หน้างานนะครับ หน้างานเมื่อคืน เดี๋ยวเขาสิย่างไปขึ้นรถก่อน ตาสิหลับ เดินเฉยๆก็ตาจะปิดละ อะไร ไปยังหันรถจอดอยู่หันเตะ สาวเหมยพี่น้องสาวเหมยมาแล้ว โอ้ยหันหันกล่องหาเจ้าของจะมาโฟกัสสัมบบุ
หนูไม่ได้ตั้งใจดำหนูไม่ได้ตั้งใจดำดำตามแม่แม่พาดำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสลับเสียงใจ
เอาก็เราเพียงเตะ
เออ
มันเป็นภาพจำไง
จักนาทีแล้ว
แต่แล้วล่ะเอายังกะเอาว่าวโลด
เดี๋ยวสวัสดีค่ะพี่น้องนะคะรายการเราก็ยังไม่ได้ดำเนินการนะคะพี่น้องเนื่องจากว่า เอ่อคุณธรรมศัพท์ในการทำรายการมากับค่อนข้างที่จะหลาย
มันต้องมีสปอนเซอร์เป็นบอ
เออมันต้องมีสปอน
รายการเราต้องมีสปอนเซอร์สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว
ใช่ รายการเรามันต้องมีสปอนเซอร์ก่อนแล้วถึง
รายการอะไรบอกเข้าไป
รายการอะไรก็ได้ค่ะแต่ว่าอัน
เฮดไอเบิร์ดนอ
แมน
พวกเขาสองคนเฮดไอเบิร์ดเลยพี่น้อง
เออเออเออแมนแมนแต่ว่ายังก็ได้นะเออ
ตอนนี้รับสมัครสปอนเซอร์นะครับ
แล้ว แมนค่ะเพราะว่าช่องมันก็ต้องเอ่อก็สิลงมันก็ต้องใส่เน็ตเนาะเพราะว่าพื้นที่ซุมื้อนี้เขาเจ้าดูดเน็ตเบิดบ่มีเน็ต
อ่า เออ
ที่สิอ่าลงคลิป
มือนี้อัพคลิปเลยบ่ แต่แปลกพี่อัพคลิปเร็วแห้งเหมย
<laughs> ก็ ก็สิรับได้ก็สิได้มันเป็นช่วงแม่ไอ ช่วงซาก็ซาไปเลยช่วงเร็วก็เร็วไปเลย
อ่า
เลยแต่ว่าเฮาสิโชคดีเรื่องโชคร้ายเด้
แม่นบ่
ถ้าเฮาย่างออกจากห้านจัก สองสามเมตรร้อยเมตรได้อยู่ แต่ข่อยไปเข้าห้องน้ำนะเร็วๆแต่ว่าข่อยย่างกลับคืนน่ะซ่า
อัพได้อยู่ ก็พี่อัพอยู่เต็นท์พี่เนี่ยนี่ที่ใต้โฮมใหม่นี่พี่น้องนี่นี่นี่
ๆโอ้ยอันนั้นเต้นจะอยู่ทางหลังเฉพาะแต่มันเร็วๆเออแต่ถ้าหันจากหันไปนั่นน่ะสิซ่า
นี่นี่ใต้กกอันนี้เออมันเลยเร็วคือ แม่นบ่
แม่น
พี่ก็อุ้ย
ข่อยอยู่หลังหัน
นี่คือแบบว่า อุ้ยมันก็เลยแบบ
คือจังข่อยไปเข้าห้องน้ำบักเร็วเลยไอ้ข่อยโหลดปุ๊บข่อยไปเข้าห้องน้ำข่อยได้เจ็ดสิบหกแล้วข่อยเข้าวันนี้ขึ้นสองชั่วโมงจังได๋
นั่น
อือ
ก็คือมันยาลบออกมาซะ
บ่แล้วข่อยค่าเขาค่าแต่งหน้าค่าเฮ็ดผมเด้
โอ้ย
เออ ก็ขึ้นสากข่อยต่อสากสองอีกข่อยลงมาสากสองข่อยจังมากดให้มันรีได้ นั่นล่ะพี่น้องคะก็ต้องมีค่ะสปอนเซอร์ถามว่ารายการเราก็ทำนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องหาช่วง ช่วงจัดแล้วก็สปอนเซอร์เฮาเพราะว่าเฮาต้องเวลา
แมน
เวลาเฮาเฮาเฮาออกรายการมาก็ต้องมีเว้าเกี่ยวกับสปอนเซอร์มันจังสิม่วน
แมน
อือๆๆแม่นเออ
คือนี่เนาะคือเขามีสปอนเซอร์ทั้งหานเนาะ
แล้วเขาก็ยังมีสปอนเซอร์เราเราก็ต้องมีสปอนเซอร์ไง
เขาจะแต่งเพลงให้พร้อม เนาะเรามีสปอนเซอร์ปุ๊บเราจะแต่งเพลงให้ด้วย
เออใช่ ใช่ ถ้างบเยอะเราก็จะแต่งเพลงให้ถ้างบไม่เยอะเราก็จะพูดเฉยๆ
เออ
เออนั่นล่ะยังก็ได้ เนาะอืม
เราก็จะเต้นเปิดคลิปให้ด้วย
ใช่ อะไรก็ได้ที่มันแบบตลกตลกเราทำได้หมดใช่แต่ว่าขายสวยไม่ไม่ค่อยได้หรอก
เพราะว่า เราอ่ะมี เรื่องเต้นเรายกให้เหมยอยู่แล้ว
เออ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 
เพราะเราเป็นอ่าขายขำพี่น้องบ่ได้เป็นหมอลำเด้เป็นตลก
อ๋อพระเอกผ่านมาแล้วนะคะ ตอนนี้ บ๊ายบาย
เพิ่นบ่สนใจเราเลยเหมย
เห็นแต่ว่า
เพิ่นไปแล้ว
เห็นแต่ว่าน้องขี้ไล่กับ บ่เว้าบ่ติงเลยน้องจับมือน้องบอกว่ายืมเงินในไอ้ซับบักกอกไหม นี่แหม ถ่าย เอ็ม วี ดอก feel แบบว่าเฮามักพระเอกคักจังซี่แหม่อุ้ย
เออ
เออเฮาก็เลยบอกว่า <laughs> ยืมเงินในไอ้จังซี่นะ
เออ
พระเอกก็นำมาซับบักกอกเฮาปักบ่หนึ่ง
ปักเลยบ่ให้ยืมเลย
อือ อือบอกว่าเฮ้ยว่าซั่นว่า
แต่พี่ก็เสียคือเพิ่นนั่นล่ะ
ว่าติ
เออพี่ซ้ำประกอบคือเพิ่นนั่นล่ะ
แต่เป็นในวัดคือสิบ่ได้ซับบักกอกดอก
เตะ
เออ
ไม่มีไม่ยอดเมียเตะ
ปากนี่คือบิดบ่เซาเลยล่ะ
อ้าวเหมยปิดคลิปเลย
อ่ะโอเคค่ะพี่น้องคะก็ขออนุญาตลงคลิปไปเอก ลงแล้วค่ะพี่น้องก็รอติดตามคลิปหน้าคลิปนี้มีอะไรมากค่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเป็นลำเพลิน Official ด้วยนะคะพี่น้องแล้วก็ช่องพี่เอกอภิวัตรลำเพลิน Official นะคะพี่น้อง
คร
ส่วนถ้าออกัจากเวทีแล้วก็เออเรียบร้อยแล้วพี่น้องพักผ่อนค่ะมื้อนี้หรือถือว่าพักผ่อนวันหนึ่งอืม
บ ซ้ำว่าเดินทาง
แม่นมื้อเออสามารถเดินทางล่ะเพราะว่านอนมาก็บ่ค่อยเต็มอิ่มดอกตื่นมาก็ต้องไปงานเลยแหม
แม่น แม่น
เดี๋ยวมันจะไม่ทัน
เดินทางไกลแรงพี่น้องกทม
ใช่ โอเค
หนองคายไปกทม
อืม
จากสุดอีกฝั่งหนึ่งไปฮอดอีกฝั่งหนึ่ง
แม่น ก็
เอ้าคลิปนี้ลำลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ